สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เก่ามาเชียร์หัวกะมาตาอุดรค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ไปซื้อของสิขึ้นเฮียนอุ้ยบ่แม่นเอาบุญเฮียน
เอาบุญเฮียนครับพี่น้องเนาะครั้ง
ค่ะปีที่สองเนาะค่ะท่านผู้ชม
ปีที่สอง ครับ
เอาบุญเฮียนปีที่สองค่ะ
ผลหมากลากไม้ครับผม
พี่น้องว่าอยากไปเด้กันอยู่ไกล
ครับเรียนเชิญเด้อครับพี่น้องครับผม
<laughs> มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับมาบุญน้ำกัน ครับ
ค่ะ หัวกะมาหอดว่าหันพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กับอันไทบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ท่าเนาะค่ะ น้ำเชี่ยกับเอี่ยไปซื้อของมาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาเอาบุญเฮียนกับน้ำเชี่ยเด้อค่ะ เอาถือรางวัลใหญ่เนี่ยเนาะ
แม่นครับผม
พาพี่น้องถือรางวัลใหญ่
ยี่สิบแปดเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ยี่สิบแปดธันวา
ค่ะ เอาบุญเฮียนแล้วก็จะไปผ่าตัดแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะหลังวันที่สี่เนาะ
ผ่าตัดเข่า ครับ
ผ่าตัดเขาสรุปได้ผ่าตัดเด้อค่ะท่านผู้ชม เสียเงิน เนาะ
ครับ
เสียเงินเองค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นแนะนำมาเนาะ
ครับ
ค่ะ ถือรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งได้กับใครเนาะโอ้ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะมา อ่าปล่อยแนวทางพอเจริญศิลป์เนาะค่ะ
ครับผม
มาช้าดีกว่าไม่มา พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ถามหาเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขเพิ่นก็เข้าดี เดินดี ลุดก็ลุดดีค่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> เสมอเนาะค่ะอ่าแต่ยามเพิ่นเข้าเพิ่นก็แม่นเด้อค่ะ พอเจริญศิลป์สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเนาะ
ครับ
ค่ะ เสี้ยนหลักหน่วยบนเนาะค่ะ สมัยก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะหวยลาวพอกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ อ่าคันเฮาเผลอนี่ พันเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็เข้าหลุดเนาะสลับกันครับผมบ่ทันได้นิ่งปานใด
ค่ะ เข้าหลุดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับอยากได้คือเก่าเนาะแปดงวดติด
แม่น ค่ะอยากได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งตัวเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ มาดูตัวเลขกันเลยค่ะ ปิดนะเด้อเถอะ เอาก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอเจริญศิลป์น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยกับขอขอบพระคุณพอที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะอ่า พี่น้องเดี๋ยวเด้อน้ำเชี่ยสิเว้าให้พี่น้องฟัง อ่าเลขอัน เพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยไหมค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ศรีสะเกษเลขอามา
ครับ
เลขอามาเพิ่นก็ว่าเขาดีเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่า เพิ่นส่งให้อีหลีอันนี้เลขอามาเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ น้ำเชี่ยก็ให้พี่น้องเบิ่งคือกันค่ะ อ่า เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งก็ถืกหมดค่ะท่านผู้ชมหนึ่งสี่บ่ฮึ ที่มีเห็นไหม
ครับ อ่า
ส่งให้แต่ต่องวดพุ่นค่ะ อ่า อาจารย์ศรีสะเกษเพิ่นมีโค้งสุดท้ายอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นได้เลขมาเพิ่นเลยมาแบ่งปันค่ะ เพิ่นเลยมาแบ่งปัน เดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้เด้อค่ะ เลขหน่อยคู่มากค่ะท่านผู้ชมเลขหน่อยหางต่อไปน้ำเชี่ยก็จะหาเลขหน่อยคู่ให้พี่น้องค่ะผิดกับผิดถูกกับถูกเนาะ
ครับ
ค่ะต่อไปน้ำเชี่ยก็จะบ่หาเลขหลายให้พี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าแต่ก่อนน้ำเชี่ยหาเลขนี่ หน่อยคู่มากเข้าดีพร้อมทุกมือนี่เป็นหยังคือเลขหลายจักค่ะท่านผู้ชม <laughs> น้ำเชี่ยก็บ่รู้คือกันค่ะ อาเซียนเพิ่นกะย่านกันพลาดกันหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะพยายามหาเลขหน่อยคู่ค่ะ เอา มาเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ จ้าเอ สวัสดีครับก่อนวันนี้ไปไหนมา วันนี้ไปไหนมา เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะพอเจริญศิลป์เพิ่นให้หลักสิบบนสี่กับแปดค่ะ
ครับ
อ่าสี่กับแปดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเอาออกก็ได้ดอกน้ำเสียเลขนั่นเฮ็ดแต่ต่องวดละล่ะ ค่ะน้ำเสียขอเพิ่นไปเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นหยังพอเลขมันบ่เข้าอยากอายคนเพิ่นว่า
เฮ้
ค่ะท่านผู้ชมพอเจริญศิลป์คันเลขบ่เข้าเพิ่นมักจะถอยก่อนเบรกก่อนค่ะ เห็นใจพออยู่พอก็เห็นใจ เอฟ ซี เห็นใจอาเจ้าของช่องค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เฮ็ดแต่ต่องวดพุ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเอามาปล่อยหล่อๆสุดท้ายก็ได้ดอกน้ำเสียเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> สี่กับแปดบนหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวบนสี่หนึ่ง
ครับ
สี่สอง สี่หก สี่แปดและสี่เก้าค่ะสี่เก้ากระชนแม่ออยสี่แปดนี่ก็อายุเก่ามาเชีย อ่าน้ำเชียมักอยู่แล้วเนาะ
ครับ อย่างสี่สิบเก้าเด้อครับผม
ฝัน เออฝันว่าเพิ่นกินซี้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ซี้นก็คือเนื้อนี่ล่ะค่ะ ตอนแดงจึ้งคืงค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยเคยบอกให้ฟัง สี่หกค่ะ เพิ่นเน้นเนาะ
ครับ
ค่ะ เอามาดูเลขล่างเนาะ ค่ะ เลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาเท่าลองอธิบายเลขล่างแหน่เพราะว่าเอ่อเจ้าเว้ากับเพิ่น
ครับ เพิ่นก็ให้ว่างหลักหน่วยไว้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สามสี่เจ็ดครับ เน้นเจ็ดเด้อครับผม เน้นเจ็ด
ค่ะ
สองตัวล่างครับ ก็คือว่า สามกับสี่ก็เป็นหลักหน่วยได้เนาะครับผมเพิ่นก็เลยว่างเจ็ดมาเป็นหลักสิบครับคือเจ็ดเนี่ยไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
เหมือนกับว่าเลขเพิ่นจิวิ่นกันได้นี่นะครับผม
ค่ะ สามตัววิ่นกันเนาะ
แม่น
มาได้สิบหน่วยขันวางสันเนาะ
ครับ
ค่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วินกัน
หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่มักหลักสิบเจ็ดครับผม
ค่ะ
ก็เอามาจับใส่หลักหน่วยเพิ่นสามตัวก็ได้
ค่ะ
สามสี่เจ็ด
ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเจ็ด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 งามอยู่ดีค่ะเจ็ดเจ็ดงามอยู่เอาสรุปและบนและล่างค่ะท่านผู้ชม บนเป็นหลักสิบล่างเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยหลักสิบล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามตัววิ่นกันเลยค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะเลขบ่เข้าก็เอาไว้ที่หลังหมู่หั่นล่ะน้ำเชี่ยเลขก็เฮ็ดแต่ต่องวดแล้วล่ะอันนี้เรื่องจริงเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่พอเจริญศิลป์นี่เลขเข้าปุ๊บเพิ่นสิเฮ็ดปั๊บเลยนอกจากเพิ่นจะให้ปล่อยช่วงใดค่ะ
ครับ ครับให้สวนดับเนาะคุณปอนี่
แม่นนี่ล่ะค่ะเบิ่งเป็นแนวทางเพิ่นแยกบนแยกล่างเลขน้อยคู่พร้อมเลขน้อยคู่พร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
<laughs> หนูไปไหนมาวันนี้กับพี่ดิกค่ะเอาแม่ขอเบิ่งข้างหลังหน่อยเด้เบิ่งข้างหลังแพรหลีหน่อยเด้
ครับโอ้จับเลขแม่นเก่งเก่งเก่ง
เจ็ดยังอยู่ โอ้แม่นเนาะ
แม่นครับพี่น้องเห็นกับตาแล้วพิสูจน์แล้ว
ค่ะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะกับอ่าเซียนศรีสะเกษเลขอามาค่ะเพิ่นมีเลขมีที่มาอีกชุดหนึ่งเพิ่นว่าแม่นมากค่ะเพิ่นอยากแบ่งปันค่ะน้ำเชื่อว่าเอามาลงได้บ่อาจารย์ได้ค่ะลงเลยเลขหน่อยคูเอาไปให้ เอฟ ซี เบิ่งในเด้อน้ำเชี่ยค่ะค่ะเลขกะหลายสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยตามมาค่ะเลขกะหลายสำนักคันสิตามแต่สำนักเดียวกะจักสิเฮ็ดจังใดเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าโอ้ยน้ำเชี่ยเที่ยสิฮอดมื้อเพิ่นงงในดงเลขเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมอ๋อสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ